สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับจันทานิวข่าวสารฟุตบอลที่ไม่ว่าจะอยู่ไกลถึงปลายชมพูทวีปผมก็จะนำมาเล่าให้ท่านผู้ชมได้ฟังกันนะครับวันนี้เรามาพูดคุยเรื่องของฟุตบอลไทยกันบ้างกับการประกาศรายชื่อทีมชาติชุดใหญ่ในคิงคัพนะครับและก็ประเด็นอื่นๆนอกจากนั้นอีกในรุ่นเล็กด้วยนะฮะข่าวสารแรกวันนี้ครับคณะกรรมการไทยลีกครับมีมติไม่อนุมัติให้เกมของทรูแบงค็อกยูไนเต็ดกับบีจีปทุมเลื่อนออกไปครับจากเดิมวันเสาร์ที่30 สิงหานะไม่ให้เลื่อนนะ BG กำลังปูหญ้าสนามใหม่อยู่ตอนนี้หลายคนก็เลยบ่นครับโปรแกรมยังไม่ทันออกขอเลื่อนซะแล้วทางด้านคณะกรรมการก็บอกไม่อนุมัติครับไม่เข้าเกณฑ์ครับตั้งแต่แรกเพราะว่ากำหนดว่าสโมสรต้องยื่นคำร้องไม่น้อยกว่า14 วันก่อนการแข่งขันครับหากเกมนี้จะต้องลงแข่งขันตามเดิมนะครับวันที่30 สิงหานั่นเท่ากับว่าแบงคอกในฐานะเจ้าบ้านต้องหาสนามสำรองทดแทนก็ปรากฏว่าทั้ง2ทีมนะครับจะได้ไปเตะที่ม.ธรรมศาสตร์รังสิตครับสนามเดิมของแบงคอกยูไนเต็ดครับเหมือนเดิมที่คุ้นเคยเลยก็โอเคนะเพราะว่ามาถึงเลื่อนเลยเนี่ยมันก็จะเกิดปัญหานะฮะไม่ต้องการสร้างบรรทัดฐานในกรณีอื่นๆด้วยไม่ว่าที่จะเกิดขึ้นกับทีมไหนก็ตามนะเดี๋ยวเลื่อนได้ก็เลื่อนตามๆกันไปแข่งที่ธรรมศาสตร์รังสิตก็จะไปคาบเกี่ยวกับ U23 ชิงแชมป์เอเชียนะครับ U23 ของเราย้ายไปเตะที่ม.ธรรมศาสตร์รังสิตเป็นที่เรียบร้อยแล้วหลังจากที่ตอนแรกก็จะเตะที่ BG เหมือนกันนะดีที่เขาไม่เปลี่ยนเจ้าภาพครับเรายังได้เป็นเจ้าภาพ U23 ครับไม่งั้นอาจจะเหนื่อยนะเปลี่ยนไปที่มองโกอย่างนี้นะลำบากจัดเลยเราอยู่สายกับมองโกเลบานอนมาเลเซียนะครับเหมือนเดิมกับปีฟ้าลิขิตเลยสถานการณ์นี้ได้เลบานอนมาใส่แทนลาวนี่ถือว่าแข็งเติบดีที่เขาให้ธรรมศาสตร์รังสิตเป็นสนามเหย้าของทีมชาติไทยชุด U23 นะฮะในการเป็นเจ้าภาพครั้งนี้ตอนแรกก็มีข่าวว่าเขาจะขอย้ายสนามเหมือนกันไปประเทศอื่นนะฮะไปมาคุยเสร็จก็ให้เตะต่อวันที่3กันยาเขาก็เตะเสร็จ30เนาะ BG แบงคอกแล้วก็มา3กันยาไทยเจอมองโกนะฮะที่มธรรมศาสตร์ไม่มีปัญหาใดๆหลังจาก U23 ชิงแชมป์เอเชียแล้วรอบคัดเลือกนะครับเราก็ต้องลุยต่อที่ซีเกมนะฮะถัดไปอีกไม่กี่เดือนก็สำคัญและซีเกมนี่นับว่าเป็นรายการสำคัญนะไม่ใช่ไม่สำคัญสมาคมต้องการมันมากๆเพื่อเป็นผลงานให้สมาคมชุดนี้ได้เป็นที่ประจักษ์นะกับแชมป์ซีเกมในประเทศเรื่องของศักดิ์ศรีนี่ยอมไม่ได้นะครับทางเมืองทองก็ยืนยันนะว่าเดี๋ยวจะปล่อยนักเตะมาให้นะบิ๊กเป้ฮะบอกว่ารายของคณะคำยกนะที่ติดทีมชาติไทย U23 ไปแล้วในชุดชิงแชมป์เอเชียนะฮะซีเกมก็จะปล่อยด้วยปล่อยคณะนะตัวหลักตัวนี้มาช่วยทั้งเอเชียแล้วก็อาเซียนในการชิงแชมป์ซีเกมแต่เขาก็อยากให้สมาคมเนี่ยทบทวนด้วยนะครับกับโปรแกรมไทยลีกนะคือทางเมืองทองเนี่ยอยากให้สมาคมเนี่ยหยุดพักเบรกในช่วงซีเกมครับเพื่อให้ทุกคนได้มุ่งสมาธิไปกับการเชียร์ทีมชาติไทยได้ลุ้นเหรียญทองอย่างเต็มที่กว่าที่ไทยจะกลับมาเป็นเจ้าภาพอีกก็รอเป็น10 ปีนะไม่รู้ว่าสโมสรอื่นจะเห็นด้วยไหมครับกับการพักเบรกในช่วงนั้นนะครับแต่มันก็เป็นสิทธิ์ของเมืองทองที่จะออกมาแสดงความคิดเห็นได้นะเดี๋ยวค่อยว่ากันเรื่องซีเกมเอาชิงแชมป์เอเชียก่อนอันดับแรกให้ผ่านนะฮะไม่ต้องรอฟ้าลิขิตครับตบ3เกมรวดไปเลยอยากเห็นฟอร์มอีกครั้งโค้ชวังครับว่าครั้งนี้พอมาเอเชียแล้วจะทำได้เด็ดขาดแค่ไหนตอนนี้ก็เริ่มจะซ้อมกันแล้วแต่คณะเนี่ยจะเข้ามาร่วมทีมได้นะครับหลังจากเสร็จภารกิจกับสโมสรเมืองทองครับในการเจอกับพลังการ 31 สิงหาจะรายงานตัววันจันทร์ที่ 1 กันยานะฮะมาช้ากว่าใครฮะแต่ว่าตัวนี้คือตัวทีเด็ดเชื่อว่าจะมีโอกาสลงสนามแน่นอนส่วนในกรณีทีมชาติไทยชุดใหญ่ครับก่อนหน้านี้ list รายชื่อนะครับปรากฏมาหลายคนหลายท่านมาดูว่าใครหลุดยังไงบ้างนะครับแล้วก็ใครติดมาในชุดนี้บ้างที่จะลุยในศึกคิงคัพซึ่งวันนี้ไทยประกาศรายชื่อนะครับไม่เหมือนเดิมนะครั้งนี้เราไปประกาศบนสนามศุภชลาศัยนะใช้วิดีโอใส่เลยนะฮะแฟนๆก็ส่งข้อความนะครับมีส่วนร่วมเชียร์ช้างศึกของเราข้อความก็ขึ้นไปบนกำแพงของสนามศุภชลาศัยแปลกใหม่ดีเหมือนกันอิชิอิก็ประกาศอย่างยิ่งใหญ่ฮะสู้สุดแรงเกิดนะชูลูกบอลขึ้นเหนือหัวโคตรอลังการนะฮะแล้วก็รายชื่อครับมีดังนี้ครับถามว่าเซอร์ไพรส์มีไหมก็มีในตำแหน่งหน้าใหม่ๆบ้างนะแต่ว่าหน้าเก่าเยอะปฏิวัติคำไหมนะของแบงค็อกยูไนเต็ดกำพลปฐมอัฐกุลนะราชบุรีมีสรานนท์อนุอินนะครับอีกคนแล้วก็แนวหลังเนี่ยมีสุพนันท์บุรีรัตน์นะครับของการท่าเรือสันติภาพจันง่อมฮะของชลบุรีแล้วก็ณัฐพงษ์สายริยาของชลบุรีครับเนี่ยเซอร์ไพรส์เลยฮะอายุแกนี่33แล้วนะไม่ใช่ดาวรุ่งนะแต่ติดทีมมาแบบเซอร์ไพรส์เลยนะฮะสุพรรณทองสงนะฮะกลับมาอีกครั้งทรงวุฒิไคร่ครวญนะครับของเมืองทองครับสลิงคานพรมสุภะของสุโขทัยมิเกลสันของเอเวอร์เบิร์กนะครับจากบุนเดสลีกา2เลยนะฮะคนนี้แล้วก็ตำแหน่งที่หลายคนเฝ้ารอครับคือตำแหน่งแบ็กซ้ายครับอิชิอิเลือกอภิสิทธิ์โสรดาครับจริงๆธีราทรกลับมามี list ในรายชื่อครับเราก็คาดการณ์ว่าธีราทรจะติดไปด้วยนะครับแต่ปรากฏว่าไม่ครับธีราทรไม่ติดมาด้วยในชุดนี้ครับสุดช็อกจริงๆนะก่อนหน้านี้นี่มีมาอ้อนนะอ้อนให้มีธีราทรหน่อยโชว์ในรายการใหญ่อย่างคิงคัพนะฮะกาญจนบุรีอยากเห็นนะสุชาวมาพูดเองนะพี่อุ้มก็พูดเองว่าทีมชาติไทยคือความฝันของเขาเสมอแต่ว่าโกอุ้มหลุดอีกแล้วครับเป็นทางขนานกลับมาสถานอิชิอิไปแล้วนะครับยากจะยากแล้วนะยากเลยฮะการกลับมาของธีราทรบุญมาทันโอ้ไมสกอตอภิสิทธิ์โสรดานะครับเข้ามาแทนนะเรียกว่าไม่อยู่ในแผนอยู่แล้วนะถือว่าเสียดายเหมือนกันนะธีราทรอายุเยอะก็จริงนะแต่ว่าหลายคนก็30 up อ่ะนะณัฐพงษ์สายริยาเนี่ย33 ปีธีราทร35 ห่างกัน2 ปีนะแต่แกน่าจะไปดูฟอร์มมาแล้วจะเห็นแล้วว่าเข้าตาแล้วก็น่าจะเล่นในระบบแกดีนะแนวหลังถือว่ามองตรงนี้ใช้คำว่าบางนะฮะทุกครั้งที่วิเคราะห์จะวิเคราะห์แบบถูกเสมอคำว่าบางสุดท้ายก็โดนทะลวงนะผมใช้คำว่าเบาบางมาเนี่ยหลายครั้งแล้วก็โดนทะลวงครั้งนี้ก็ยังใช้คำว่าบางอยู่ยังไม่แน่นส่วนกลางค่อนข้างแน่นนะกลางนำมาโดยชนาธิปสงกระสินเอกนิษฐ์ปัญญาเจริญศักดิ์วงกรพิธิวัฒน์สุจิตธรรมกุลนะครับเนี่ยบุรีรัมย์ก็มานะ พีรนนท์ฉ่ำรัศมีวรชิตกนิษฐ์ศรีบำเพ็ญนะครับเบนเดวิดไอ้หนุ่มพันมือกลับมาอีกครั้งที่พันพ่วงจันทร์และก็สุวโชคสารชาติก็ตามคาดการณ์หลายคนก็ คุ้นเคยกันอยู่แล้ววรชิตพีระดลนี่ก็ใช้มายาวๆนะครับเอกนิษฐ์เจริญศักดิ์นี่ก็อิชิอิชอบอยู่แล้วแต่ที่เซอร์ไพรส์ก็คือธิติพันธ์นะฮะเบนเดวิดก็ยังจองบัลลังก์ได้แต่ธนวัฒน์เนี่ยฟอร์มยอดเยี่ยมนะแต่ไม่ติดโอ้ไมสกอตโอ้โห ส่วนกองหน้าเป็นสุภชัยใจเด็ดธีรศักดิ์เผยพิมายนะครับและก็ปรเมศอาจวิไล3-0หน้านะขาดแบงค์นะฮะแบงค์ศุภณัฐเพิ่งลงไปยิงนะน่าจะถามเรื่องอาการหรือเปล่าอาการยังไม่ค่อยดีนะแต่ก็ลงได้ในช่วงหลังๆของบุรีรัมย์ยูไนเต็ดโอ้ก็ตามนี้กองหน้านี่ปรเมศก็ฝากผีฝากไข้ได้นะธีรศักดิ์ก็ยิงอยู่เหมือนกันใจเด็ดก็เพิ่งครบ100ลูกต้องดูมากกว่าว่าใครจะได้ออกสตาร์ทอันนี้น่าสนใจแต่ผมคิดว่าศุภชัยน่าจะออกสตาร์ทภายใต้ระบบของอิชินะส่วนแนวหลังอย่างเอเรียสนะฮะยังเจ็บอยู่นะฮะยังไม่ได้ลงกับบุรีรัมย์เลยนะก็เข้าใจในกรณีนี้แบ็กซ้ายอภิสิทธิ์คนเดียวนะแบ็กขวานี่3เลยนะมิเกลสันสันติภาพศุภนันท์ผมคิดว่าเขาน่าจะมองมิเกลสันเนี่ยเป็นซ้ายแล้วล่ะนะน่าจะเป็นตัวหลักในซ้าย ขวาก็น่าจะศุภนันท์แหละตัวหลักนะฮะถ้าตาม feel นี้ลองดูนะฮะหลังเจนใหม่ผสมตัวเก๋านะ2คนสุพรรณกับณัฐพงศ์นะ33กับ31นะฮะประคองรุ่นน้องทรงวุฒิใคร่ควรอีกคนสลิงคาใน28แล้วก็ขัดใจหน่อยกองหลังนี่แหละนะถ้าเอาตามวิเคราะห์แต่กลางกับหน้าไปได้ท่านล่ะคิดยังไงชอบหรือเปล่ากับตำแหน่งแบบนี้มาคุยกันหน่อยนะครับแต่สำหรับผมเสียดายแค่โกอุ้มธีราทรบุญมาทันเท่านั้นเองนะหวังว่าเราจะคว้าแชมป์คิงคัพได้ครับเพื่อเรียกความมั่นใจและก็ไปลุยต่อในเอเชียนคัพที่สำคัญที่สุดนะคิงคัพก็มีก้างขวางคออย่างอิรักนะฮะรอเราอยู่ต้องเผด็จศึกวันนี้ลาท่านผู้ชมไปก่อนเอาไว้เจอใหม่คลิปหน้าไปแล้วจ้ะสวัสดีนะจ๊ะนายจ๋า
กดไลค์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะจ๊ะผมสิบ่ลืมบุญคุณนะกดแน่แน่อาจารย์